สวัสดี FC ช่อง แอน Family นะคะ พบกับแอน Family ค่ะ วันนี้จะพาทุกคนนะคะมา ทำภารกิจปลูกต้นใบเตย <laughs> ที่ดินนะคะ ใหม่ก็จะมาปลูกไว้ตรงหลังบ้านนี่นะคะ เพราะว่าเราจะ เขาเรียกว่า ใบเตยชอบน้ำเพราะตรงนี้จะเป็นที่เขาเรียกว่าเราจะมีท่อน้ำตรงนี้เนาะนะให้ระบายออกนะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องปลูกใกล้ๆน้ำนะคะ นะคะใกล้ๆน้ำเพราะว่าใบเตยชอบน้ำนั่นเอง นะไปเดี๋ยวไปปลูกกันนะคะ ใบเตยนะคะ ไป วันนี้อุปกรณ์ของเราก็มีแค่นี้นะคะทุกคน อันนี้ไว้มาตักน้ำนะคะ นี่นะคะ ใบเตย ใบเตยใบเตยเนาะ นี่เราแช่น้ำมาแล้วนะคะใบเตยนี้นะคะ ยิ่งหน้าฝนนะคะเราก็ ปลูกไว้เลย เดี๋ยวเราไปตักน้ำนะคะมารด ใบเตยนะคะ ปลูกไว้ตรงมุมนี้นะคะ เพราะว่ามันอยู่ใกล้น้ำไปรดน้ำนะคะ เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะปลูกใบเตย สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านนะคะ ก็มีการย้ายต้นมะยมชิบนะคะมาไว้ตรง ด้านข้างนะคะทางสวนยางเนาะเพราะว่าเวลาต้นมะยมชิบถ้าเกิดว่า มันโตนะมันโตแล้วก็มันก็ ต้นมันจะใหญ่ใช่ไหมคะก็เลยย้ายมาอยู่ตรงด้านข้างเพราะว่า ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ของแม่แอนะคะ เนี่ยฝั่งต้นยางเนี่ยเป็นของแม่แอนะ แม่แอบอกว่าไม่เป็นไรนะคะถ้าเราปลูกต้นผลไม้ถ้าเกิดว่ามัน ไปทางนะคะต้นยางนะแม่เอก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะก็เขาเรียกว่า แกบอกแล้วนะคะก็สามารถปลูกต้นไม้ได้แกว่านะคะ ค่ะ อันนี้เราก็เลยย้ายมาตรงนี้นะคะ พออยู่ข้างมึกตอนแรกมันอยู่ตรงด้านสวนด้านข้างนะคะด้านซ้ายมือนะคะก็เลยเอามาไว้ตรงนี้แทน ทำการย้ายนะคะย้ายต้นมา อันนี้เป็นต้นลิ้นจี่นะโอ้ไม่ใช่ต้นมะยมชีพ พันทูลเกล้านะคะ มะยมชีพพันทูลเกล้า เดี๋ยวเราก็จะเอาน้ำมารด เดี๋ยวเราไปเอาน้ำมารดก่อนนะคะ น้ำเขาปลูกเสร็จแล้วก็ต้องรดน้ำ ดกดกเด้อ ช้างเอ้ย ย้ายมาปลูกบ้านตรงนี้ นะปลูกให้ ลูกเขาดกดกดกดดกดกดดกดดกดกดดกดก เดี๋ยวเอ็นก็จะไปรดต้นขนุนนะคะนี่เป็นต้นขนุน เขาเรียกว่าขนุนพันราชานะคะ อันนี้เป็นขนุนพันราชาอันนี้เป็นต้นมะม่วงสายพันธุ์ตึกนะคะ ขายตึกนะคะเป็นชื่อสายพันธุ์ ปลูกไว้2ต้นนะคะตรงนี้ นะคะจีนะคะสายพันธุ์ โอเคนะก็ภารกิจของเราเสร็จแล้วนะคะ มารดน้ำต้นไม้นะคะ แล้วก็มาปลูกใบเตยนะคะ มาปลูกใบเตยอยู่ฝั่งตรงต้นยางนะคะ ใบยางเนาะเพราะว่าเอเดนจะสั่งเชื้อเห็ดมาลงเนาะเพราะว่าเป็นเขตพื้นที่ของเอเดนนะคะ ต้นยางพะยางนานะคะ ก็จะเอาเชื้อเห็ดระโงกมาเพาะนะคะ นี่ก็จะเป็นต้นลิ้นจีโอ๊กต้นมะยมชีพนะคะมะยมชิป นะมะยมชิปสายพันธุ์ทูลเกล้านะคะ แล้วก็ขนุนเพชรราชานะคะตอนนี้เขาเรียกว่าดินมันกำลังแบบไม่ได้แข็งเนาะนะคะ ไม่ได้แข็งนะคะ ฝนก็กำลังจะตกอีกแล้วนะคะ หน้าฝนนะคะ เพราะว่าเอเอ็นบอกแล้วว่าจะปลูกช่วงหน้าฝนนะคะ เพราะว่า <laughs> ต้นไม้มันจะได้แบบไม่ร้อนอะไม่เฉานะคะ ค่ะ สงสารต้นไม้ด้วยนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ FC ทุกท่านนะคะเขาเรียกว่า ร่วมสร้างบุญนะคะ แล้วก็สั่งโปรนะคะหม้อแปลงหม้อไฟนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ